1วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญนะครับ ตัวหนึ่งที่เข้ากระดาน Binance ไปแล้วก็คือ ORCA นะครับ ก็คือปลาวาฬเพชฌฆาตนั่นแหละ สะกดคำว่า ORCA นะครับ อันดับอยู่ที่ 257 ราคาอยู่ที่ 6.27 ดอล Market Cap อยู่ที่ 334.98 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเหรียญนี้ Market Cap มาใช้ได้เลย Volume ใช้ได้เลยนะครับ เกือบเท่ากับ Market Cap นะ อาจจะเป็นเพราะว่าโดนดันเข้า Binance อันเนี้ยเป็นเหรียญโปรเจกต์เนี่ย ก็คล้ายๆกับ Jupiter กับ Uni นะครับ เป็น DEX ของ Solana นะก็ Volume ราย 24 ชั่วโมงดูยากหน่อยนะครับ Binance อาจจะเป็นการอาจจะ support นะครับ TVL 352.73 ล้านนะครับ ดอลลาร์นั่นเองนะ แล้วก็ total supply อยู่ที่100 ล้านนะครับ ก็เห็นถึง 6 ดอลลาร์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ตอนนี้หลักๆก็เข้า Binance ไปแล้ว Coinbase เรียบร้อยนะครับ Kraken ตัวนี้เป็นปลายน้ำอย่างเต็มตัวนะ ผมขอไม่ไล่กระดานมากนะครับ เพราะว่าเข้ากระดาน top ไปเรียบร้อยแล้ว chain อยู่ Solana นะครับเรตติ้งอยู่ที่ 3.7 น่าจะมีปัญหาเรื่องของการเทรดนะ เพราะตัวเนี้ยเหรียญเนี้ยผมเห็นมานานแล้วตั้งแต่ปี 2021 แล้วมั้งนะครับ เห็นใน Gate.io แหละนะครับ แต่เข้ากระดาน Binance เนี่ย ไม่ได้เข้าเร็วขนาดนั้นเนาะต่อมานะครับ มาดู Solscan ด้วยกันนะครับตัวนี้ holder ประมาณ 81,548 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผู้ติดตามใน X นะครับ อยู่ที่ 153,600 นะครับ ผู้ติดตาม แล้วก็ตัวนี้เกิดมาตั้งแต่ปี 2020 อย่างที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับ คือ 2021 ผมก็เห็นในกระดาน Gate ละนะครับ เห็นมานานละนะ ก็ถือยาวยังไม่ค่อยคุ้มเลยเท่าไหร่นะ เสียดายมากเลยนะครับตัวนี้เมื่อดูในเว็บไซต์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็น DEX นะครับ คุณก็สามารถเข้าไป swap ได้ก็จะมีเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ Solana ค่อนข้างเยอะนะครับ โปรเจกต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ก็ถามว่าถือยาวได้ไหมก็ถือยาวได้นะ แล้วก็ราคาก็ต้องดู TVL นะ ว่ามันจะไปสู้กับ Uni ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่ 6.29 นะครับ ก็จริงๆเนี่ยถ้าเทียบอุปทานก็ไม่ได้แพ้กับ Uniswap เท่าไหร่หรอกนะครับ แพ้แค่ เรื่องของเครือข่ายเท่านั้นเองความใหญ่ของเขานะครับแพ้กันตรงนี้ นะข้อมูลเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้คะแนนเต็ม10นะครับผมขออยู่ให้ที่ประมาณ8ละกัน นะครับคือเหรียญนี้ดีแล้วแหละนะ คือแต่มันปลายน้ำแล้วมันไปไกลแล้ว นะครับ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ฝากสำหรับกลุ่มนะครับ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป นะครับก็จะรับ เหลืออีกประมาณแค่3ท่านเท่านั้นนะครับที่ผมจะรับนะ สำหรับเดือนธันวาคมนะครับก็มีแค่เหลือแค่3ที่นะครับก็ข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวก็ไปติดตามเอาละกัน สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า ORCA นะครับจะ go to the moon ไปกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ